สวัสดีครับ ตอนนี้เชื่อว่าหลายๆคนคงติดไอเนี่ยไอโรคไอไอแมลงเนี่ยนะไอแมลงล่าสุดอะทองคำไร้จักรกลนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องหนึ่งนะ เรื่องลูกเต๋า buff สีฟ้านะ ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะ ผมมองตรงว่าที่ผมผ่านโจทย์สองได้ก็เพราะไอ้ลูกเต๋าสีฟ้านี่แหละ เอาละก่อนเริ่มนะ ผมก็มองตรงนี้ก่อนว่าสิ่งที่ผมแนะนำอ่ะมันไม่ได้ผ่านง่ายเหมือนลูกเต๋าที่ซื้อซื้อขายเศษ cosmic อะที่ได้เป็นหมื่นๆได้พอเป็นร้อยๆได้วัตถุสามสิบสี่สิบชิ้นอ่ะที่หลายคนแนะนำในกลุ่มอ่ะ อันนี้ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะครับ อันนี้ขอบอกไปก่อน อันเนี้ยสำหรับคนที่แบบทำไม่ได้อย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ย ผมอ่านที่หลายๆคนแนะนำในกลุ่มเฟซอะกลุ่มคอมมูอะผมก็ทำไม่ได้นะดวงผมไม่ดีมั้งหรือผมเล่นไม่เป็นเองแหละ ก็เลยมาแนะนำอีกทางเรื่องหนึ่ง อันนี้ถ้าบอกก่อนนะว่าก็คงก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะ ก็ยังมีแบบพึ่งดวงหรือแบบอาจจะตายได้ อยู่ที่พรของเราด้วย ลูกเต๋าเนี่ยช่วยได้มาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเต็มร้อยอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยไอ้เต่าฟ้า มันก็ทำผมพาโจรระดับ สิบสอง ได้เนี่ย ไอ้ลูกเต๋าที่หลายคนแนะนำที่แบบ เจพานระเบิดโลกเป็นมันมือไอ้เป็นล้านอย่างเงี้ย หรือตัว damage คีทีเป็นแบบโอ้โหล้านล้านหนึ่งสิบล้านอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ใช้เต่าซื้อขายเนี่ยช่วงล่างขององค์กรอะไรเงี้ย แต่ผมทำไม่ได้จริงๆอะทำไม่เป็นได้ไม่เป็นครับ บางทีดวงไม่ดีเงี้ยต้องมานั่งรีอะไรเงี้ยรอรีอะไรเงี้ยครับ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ อันนี้สิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือเต่าสีฟ้านะเต่าเต่าสีฟ้าเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเต่า buff หมดเลยนะ นี่ครับแบบสีฟ้า buff หมดเลย เอาล่ะผมจะมาแนะนำเต่าหนึ่งเต่าสีฟ้าเต่าหนึ่งที่ทำให้ผมผ่านโจทย์สิบสองได้ ผมใช้เต่าเนี้ย เออตั้งแต่โจทย์ห้าเลยมั้งโจทย์ห้า เอ้ยไม่ใช่โจทย์ห้าตั้งแต่ไอ้โลกไอ้ระดับความแรกที่ห้าโจทย์ศูนย์อ่ะ จนโจทย์สิบสองเลยครับ ผมใช้เต่าเนี้ยสู้บอสระดับที่สามตลอด นั่นก็คือนี่ครับ ก็คือขีดต่ำสุดนะ คุณสมบัติก็คือเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ในครั้งนี้ damage ที่ฝ่ายเราทั้งหมดได้รับจากการโจมตีหนึ่งครั้งนะครับ จะไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด ตัวเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งเป็นเวลาห้า turn ไอ้ buff นี้เอาไว้กันตายล้วนๆครับ อย่างเช่นไอ้บอสตัวที่สามไอ้ตัวหุ่นยนต์ไอ้ตัวกระโดดอะ นั่นแหละครับมันจะโดดตุ้ม หลายคนตายไง ขนาดมีฟูลชนยังตายเลยอะไรเงี้ย เอาง่ายๆคือ buff เนี่ยไว้กันตายครับ แต่ข้อเสียของ buff ทั่วไปเนี่ย buff ฟ้าเนี่ยทุก buff เลยนะ มีข้อจำกัดครับก็คือห้า turn แต่มันจะมีลูกเต๋าหนึ่งที่จะไม่มีข้อจำกัดตรงนี้ครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมเคยใช้อยู่ก็อันนี้อันนี้นะครับเออที่ผมเลือกให้ดูนี่แหละ การขยายข้อมูลนี่ครับ ดูดูที่ข้อความนี่ครับ ไม่จำกัดระยะเวลาคงอยู่ของหน้าลูกเต๋า buff ทั่วไป ก็คืออยู่ได้ตลอดเลยครับ ประมาณนี้นะ ส่วนถ้าใช้เต๋าอื่นก็คืออยู่ได้แค่ห้า turn นะ ส่วนใหญ่สัตว์สาย damage น่าจะจบกันไปอยู่แล้วแหละถ้ามี buff ที่ถ้ามีพรกับวัตถุหายากแน่นๆนะ ไอ้ buff เนี่ยช่วยได้แน่นอนครับขีดต่ำสุดนะ ไอ้ buff อีกอันหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอไล่ดูก่อน อันนี้ครับสัตว์สายโจมตีต่อเนื่องเนี่ย พวกโทปาสจิงหยวนอะไรพวกนี้ครับเมื่อเข้าสู่การต่อสู้ในครั้งนี้ damage จากการโจมตีต่อเนื่อง จะเพิกเฉยเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็คือตีแรงขึ้นนั่นเองครับล้างแค้นปรับทั่วไปล้างแค้นนะ ส่วนอันอื่นผมว่าเฉยๆนะไม่ได้มีอะไรมาก อันที่ผมไม่แนะนำนะมีอันหนึ่ง อันนี้เฉพาะสาย DoT นะ เป็น buff สาย DoT แต่แม่งคงไม่เหมาะกับสาย DoT เลยผมลองใช้แล้ว นี่ครับระเบิด ตามชื่อเลยระเบิด DoT ฟังดูดีนะ ก็คือแบบประมาณว่าเราตีเราตีธรรมดาปุ๊บ ไอ้ DoT บนตัวมอนจะระเบิดทันทีครับ ฟังดูดีจริงๆนะแต่ DoT หายหมดเลยครับเราต้องเริ่มสร้างใหม่ ปัญหาของมันคือ DoT อะเวลาบอสหลังๆอะยิ่งโจทย์เยอะบอสต้านสถานะเยอะไงเราใช้ skill debuff ไป DoT อะไรเงี้ยมันบางทีก็ไม่ติดไงมันเสียเวลาไงครับ แต่ได้เป็น DoT อะมันอยู่ที่ยังไงอะ มันต้องให้มอนมันต้องให้บอสติดนานๆไง มันไม่เหมือนกับขับการระเบิด DoT นะครับการระเบิด DoT อะ DoT มันไม่หายไงแต่นี่มันหายไง อันนี้ผมไม่แนะไม่แนะนำนะ มาดูลูกเต๋าที่ผมพายตัวสิบสองกันนะ นี่ครับการไล่ล่าที่ผมเคยเกริ่นข้างต้นแล้ว ถามว่าลูกเต๋าเนี้ยมียังไง ผมไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นเล่นชอบไหมที่ผมชอบคืออย่างแรกนะ มันเป็นลูกเต๋าที่เพิ่ม effect damage ได้เยอะที่สุดแล้วไม่นับไอชงซื้อขายนะครับ เดี๋ยวผมเข้าเดี๋ยวผมเข้าให้ดู อันนี้ครับ ทุกครั้งที่เข้าสู่พื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้เคียง damage ต่อเนื่องฝ่ายดาวเพิ่มทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดูลูกเต๋าอื่นๆครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวผมไล่ให้ดูเลยอันนี้หก สาม สิบสอง อันนี้องค์กรยังมันก็แรงอยู่แล้ว อยู่ที่การใช้ไอเศษ cosmic นะอันนี้มันแรงกว่าอยู่แล้วแหละถ้าถ้าใครดวงดีถ้าใครแบบมีเป็นหมื่นๆเศษนะ เนี่ยเก้า สอง สิบแปดอันนี้อันนี้เยอะหน่อยสิบแปด แต่ว่ามันก็ผมว่าเล่นยากกว่านะเจอพรไอ้หมูอ่ะ สิบแปดนี่ก็สิบแปดนะ ก็คือไลล่าเนี่ยมันเนี่ยมันสามสิบหกแล้วมันแบบ ไปพื้นที่ไปไปพื้นที่ไหนก็ได้ไงครับ แต่เช่นเราอยู่พื้นที่ต่อสู้ เราจะกระโดดพื้นที่ต่อสู้ตรงไหนก็ได้ครับแต่ต้องไม่อยู่ใกล้กันนะถ้าอยู่ใกล้กันเราจะไม่ได้ buff ไอ้ damage ต่อเนื่องนะ นะสังหารก็เป็น crit damage มั้งเท่าที่ผมจำได้นะ เนี่ยผมใช้เต่าเนี้ย น่าจะแทบจะแบบทุกตัวเลยมั้ง โจทย์สองยันโจทย์สิบสองเลย มันโอเคสุดแล้ว โอเคครับก็ เป็นการแนะนำเต๋าคร่าวๆนะ อย่างที่บอกไปนะว่าสิ่งที่ผมแนะนำนี้ถือว่ายังไม่ง่ายนะครับไม่ใช่ได้เต่าได้เต่าไอ้สีฟ้าอย่างเช่นได้เต่าลด damage ที่ผมบอกไป แล้วจะ easy จะ auto ได้ไม่ใช่นะครับก็ถือว่ายังยากอยู่ ยังไงก็ต้องเล่นเองหน่อยหนึ่งครับมันไม่ง่ายเท่าเอ่อเจพาระเบิดโลกเป็นล้านๆที่ได้เศษ cosmic เป็นหมื่นๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ง่ายกว่าแน่นอนครับผมขอยืนยันเลยลำบากนิดนึงนะ แต่ก็เป็นทางเลือกอะอย่างน้อยผมอะก็ผ่านได้นะ โดยใช้เต่ารุ่นด้านสีฟ้านี่ครับ โอเคครับก็ผมว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่ผ่านหรือคนที่แบบยังไงทำเศษ cosmic เป็นหมื่นไม่ได้ก็ได้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ